เรื่องเล่าขำๆฮาๆกวนๆเรื่องที่6นี้ให้ชื่อตอนว่า ยอดนักพนัน เมื่อผู้จัดการสมศักดิ์เป็นผู้จัดการห้างสรรพสินค้าใหญ่ได้ขับรถเก๋งโตโยต้าเข้ามาจอดที่ลานจอดรถของห้างวันหนึ่งในตอนเช้า แต่ก็ต้องรู้สึกแปลกใจไปอย่างมากเมื่อพบว่าพนักงานขายชื่อนายมนัส ได้ขับรถเบนซ์รุ่นใหม่มาราคาล้านกว่าบาทมาจอดเคียงข้าง ผู้จัดการจึงถามว่ามนัส นายไปรวยมาวะถึงขับรถเบนซ์เชโก้เชียว นายมนัสก็ตอบว่าผมไปเล่นการพนันได้มาครับ ผู้จัดการบอกว่า นายโม้มากไปหรือเปล่าคนอย่างนายนั้นหรือจะเล่นการพนันได้เงินมากขนาดนี้ มาซื้อรถราคาแพงฉันไม่มีวันเชื่อนายหรอก นายมนัสก็ตอบว่า ผมไม่ได้โกหกผู้จัดการแล้วครับผมพูดความจริง ถ้าผู้จัดการไม่เชื่อก็ตามใจนะครับ หรือว่าผู้จัดการจะมาพนันกับผมก็ได้ ผมรับรองว่าคืนนี้เลิกงานผู้จัดการต้องไข่ดันบวมแน่ๆผู้จัดการก็เลยบอกว่าอะไรของแกวะเอาเพื่อเป็นการพิสูจน์ลองพนันกับนายก็ได้ ฉันรับรองว่าเย็นนี้ไข่ดันจะไม่บวมหรอกว่าแต่นายจะพนันเท่าไหร่ล่ะ นายมนัสก็ตอบว่าสำหรับผู้จัดการ50 บาทก็พอละครับ เมื่อเวลาเลิกงานในตอนเย็นผู้จัดการสมศักดิ์ก็เดินมาที่ลานจอดรถอย่างสบายใจ เมื่อเดินมาถึงก็พบว่านายมนัสยืนรออยู่แล้ว ผู้จัดการจึงได้บอกว่านี่ไงนายมนัสจ่ายมาดีๆนะ50 บาท นายแพ้พนันฉันแล้ว นายมนัสก็ตอบว่าผมจะทราบได้อย่างไรล่ะครับว่าผมแพ้พนัน ว่าผู้จัดการไข่ดันไม่บวม ผู้จัดการบอกเอาสิจับดูก็ได้เราผู้ชายด้วยกันจะเป็นไรเอาลองจับดูสิทั้งนายจับดูก็ได้ว่าบวมไม่บวม ว่าแล้วนายมนัสก็มือล้วงเข้าไปจับดูแล้วพูดว่า จริงๆครับผู้จัดการ ไข่ดันผู้จัดการไม่บวมจริงๆผมแพ้พนันแล้วนะครับเอาครับนี่ครับเงิน50 บาท ผู้จัดการก็บอกว่าขอบใจนะนายมนัส ไหนนายบอกว่านายรวยมาจากการเล่นพนันไงแค่นี้นายก็เสียเงินให้ฉันแล้ว นายมนัสก็ตอบว่าใช่ครับผมเสียเงินให้ผู้จัดการ50 บาทแต่ผู้จัดการลองมองขึ้นไปชั้นบนสิครับ มีพนักงาน50กว่าคนกำลังมองดูเราอยู่เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าผมสามารถจะจับไข่ผู้จัดการได้ จึงพนันกับผมเป็นเงิน 3,000 บาท ผมขออนุญาตขึ้นไปรับเงินการพนันก่อนนะครับ ผู้จัดการบอกไอ้บ้ามนัสมึงนี่แสบจริงๆ